ดี น้องๆหนูๆ เยาวชนน่ารักทุกทุกทุกคนในวันเด็กที่จะถึงวันที่ สิบเอ็ด
มกรา
มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันเสาร์ ที่จะถึงนี้ก็ขอเชิญชวน น้องๆหนูๆเยาวชน ผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรม ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในเตา
เทศนา
และ มีกิจกรรมมากมายที่ร่วมสนุกและก็สนับสนุนให้กับเยาวชน ทุกๆคนที่เข้าร่วมกิจกรรม ในวันที่ สิบเอ็ด วันเสาร์ที่จะถึงนี้ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมสนุก และกิจกรรมมากมาย ในวันที่ สิบเอ็ด วันเสาร์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พร้อมกับพิธีกร น่ารักน่ารัก และก็กิจกรรมดีๆ รางวัลเยอะแยะนะครับ มี รางวัลชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ และก็กิจกรรมมากมาย ร่วมรับประทานอาหารกับ น้องๆหนูๆเยาวชน และปีนี้ ก็มีคำขวัญของ ท่านนายกนะครับ ทุกโอกาส คือการเรียนรู้พร้อม ปรับตัวเข้าสู่อนาคตที่เลือกเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำขวัญของท่านนายก ก็อยากให้น้องๆหนูๆนะครับ มาร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ